ค่ะไปดูในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนะคะคนไทยในต่างแดนกันบ้างค่ะโดยจังหวัดสตูลนะคะช่วยเหลือคนไทยในประเทศมาเลเซียค่ะป่วยไม่มีเงินในเรื่องของการจ่ายใช้จ่ายค่ารักษานะคะก็ได้มีการประสานมายังจังหวัดสตูลค่ะแล้วก็จังหวัดสตูลนะคะได้บูรณาการกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือแล้วก็นำส่งกลับภูมิลำเนาด้วยค่ะ นายศักระกบินการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลมอบให้นางสาวธัญรัตน์ไตรพันรัชตะหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสตูลมอบเงินและสิ่งของเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ชายไทยวัย สี่สิบแปด ปีประสบความเดือดร้อนค่ะในประเทศมาเลเซียเป็นผู้ป่วยแขนขาอ่อนแรงไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากจังหวัดสตูลโดยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสตูลสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสตูลศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสตูลและโรงพยาบาลสตูลช่วยเหลือค่ะรับกลับประเทศไทยรักษาตัวและส่งกลับภูมิลำเนาหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสตูลกล่าวนะคะว่าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสตูลค่ะได้ประสานสถานกงสุลใหญ่ณเมืองปีนังค่ะและมีหนังสือถึงโรงพยาบาลสุลตานามาลิฮาเมืองลังกาวีประเทศมาเลเซียขอความอนุเคราะห์ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลและประสานสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองลังกาวีประเทศมาเลเซียอำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับประเทศไทยให้กับผู้ป่วยชายไทยซึ่งได้รับความร่วมมือจากประเทศมาเลเซียเป็นอย่างดีและเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสตูลค่ะร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสตูลรับตัวผู้ป่วยชายไทยกลับจากประเทศมาเลเซียณท่าเทียบเรือตำมะลังและส่งต่อเพื่อรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลสตูลพร้อมประสานติดตามญาติของผู้ป่วยทราบว่าอาศัยอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีซึ่งญาติก็ให้ข้อมูลว่าผู้ป่วยเป็นน้องชายมีความประสงค์จะรับกลับไปดูแลแต่เนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจนค่ะจึงไม่สามารถเดินทางมารับตัวผู้ป่วยได้ด้วยตนเองและขอให้หน่วยงานนะคะให้ความช่วยเหลือนำส่งผู้ป่วยกลับคืนสู่ครอบครัวพร้อมทั้งประสานศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดอุดรธานีวางแผนให้การช่วยเหลือต่อไป